ตอนนี้โปรโมชั่นสำหรับรถ Xpander จี ที นะครับ มาพร้อมกับแพ็กเกจ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับเซลแตงอีกแล้วนะครับ จากเซลแตง Channel นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว Mitsubishi Xpander นะครับ จี ที สีดำนะครับ ว่าคันนี้แต่งสไตล์ไหนนะครับ เป็นแบบไหนบ้าง มีอะไรตกแต่งให้บ้างนะครับสำหรับรถคันนี้ ก่อนที่เราจะไปดูกันครับแตงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามไม่พลาดทุกคลิปของแตงด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้ครับแตงอยู่กับด้านหน้าของรถยนต์ Mitsubishi Xpander จี ที สีดำคันนี้นะครับ คันนี้นะครับทำการตกแต่งเพิ่มเข้าไปนะครับ จะเป็นในส่วนของเนี่ยตัวอักษรคำว่า Xpander นะครับส่วนคันนี้เป็นรถสีดำนะครับ เลือกติดเป็นตัวอักษรสีเงินนะครับ แบบนี้สวยเลยตัดกันสวยงามเลยนะครับ ตัวอักษรสีเงินเนี่ยเข้าคู่กับตัวกระจังหน้าสีเงินแบบนี้เลยนะครับ สวยงามโดดเด่นเลยนะครับผม คันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตครับ สเกิร์ตชุดนี้นะครับ ชื่อว่าชุดของ Sport Rider M นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว วี เก้า นะครับผม วี เก้า จะเป็นหน้าตาแบบนี้ จะมีตะแกรงตะข่ายตรงนี้นะครับ ด้านล่าง แล้วก็ตรงจะมีขีดสีแดงตรงนี้นะครับ ตัวสเกิร์ตเป็นวัสดุอย่างดีนะครับ เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะ ให้ความยืดหยุ่นสูงนะครับ ไม่แตกหักง่ายเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ เวลาเราชนเบาๆอย่างเงี้ย ตัวสเกิร์ตยังอยู่ในคงรูปแบบนี้นะครับ ตัวงานสเกิร์ตของแตงเนี่ยไม่มีการเจาะตัวถังรถนะครับผม เป็นต่อร้อยเข้ารูเดิมนะ ไม่เสียรถด้วยนะครับผม อีกจุดหนึ่งไฮไลท์นะครับ คือตัวกล้อง คันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยจะมีทั้งด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลังนะครับสำหรับตำแหน่งของกล้องด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้กรอบป้ายทะเบียนตรงนี้นะครับ เวลาเราจะเอารถนะครับ เข้าไปจอดนะครับ เวลาเอาด้านหน้าเข้า เราสามารถเรียกดูก่อนได้นะว่าด้านหน้าเนี่ยมีสิ่งกีดขวางมีอะไรไหมนะครับ เช่น ขอโทษนะอาจจะแบบมีสุนัขนอนอยู่อะไรเงี้ยครับ เราจะเห็นได้เลยจากในจอในรถนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับว่ารถคันนี้มีอะไรอยู่บ้าง ไปดูกันเลยครับ ด้านข้างนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ได้ทำการติดตั้งเพิ่มเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดนะครับกันฝนนะครับกันน้ำฝน เวลาจอดรถตากแดดก็สามารถแง้มกระจกลงนิดนึงได้นะครับ เพื่อระบายอากาศความร้อน เพราะตัวรถ Xpander เป็นเบาะหนังนะ แล้วก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ตัว Rider M ก็จะเป็นแบบทรงขีดแดงแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรถสีดำขีดแดงแบบนี้สวยเลย แต่ว่าสวยนะครับ จุดถัดมาจะเป็นในส่วนของเบ้ารองมือนะครับ จะมีตัวอักษรคำว่า Xpander เบ้ารองมือเนี่ยมีสามสีนะ มีสีดำนะครับ สีเคปล่า แล้วก็สีเงิน คันนี้นะครับ รถสีดำเลือกติดสีเงินแบบนี้สวยงามนะครับผมเข้าชุดเข้าคู่กับตัวมือเปิดประตูที่เป็นสีเงินตัวนี้เลยนะครับ สวยงามครับ คันนี้ลูกค้าเลือกติดฟิล์มนะครับ ฟิล์มที่ต่างแถมจะเป็นฟิล์มเซรามิกดำข้างนอกนะครับ มองเข้าไปอุ้ยดำนะครับ แต่ข้างนอกมองออกมาตอนขับขี่สว่างนะครับ ชัดเจนขับขี่ได้ง่ายนะครับ แม้ว่าจะเป็นตอนกลางคืนนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นฟิล์มด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับ คือตัว scuff plate เมื่อเราเปิดประตูมาเราเจอกับ scuff plate นะครับ scuff plate กันรอยที่ประตูสี่บานนะครับ เวลาเปิดประตูก้าวขึ้นรถนะครับ เวลาเท้าเราสัมผัสกับตรงขอบประตูเนี่ย ประตูจะได้ไม่เป็นรอยนะ จะมีตัว scuff plate ตัวนี้ช่วยเป็นตัวกันรอยไว้ให้ แต่ว่าดีครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับผม ด้านหลัง Mitsubishi Xpander จี ที คันนี้นะครับ คันนี้ตัวสเกิร์ต วี เก้า เนี่ยครับลักษณะก็จะเป็นท่อสี่เหลี่ยมนะครับทั้งสองด้านนะแบบนี้เลยสวยงาม พร้อมกับขีดสีแดงนะครับแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นไฟเบรกดวงที่สามให้ตรงด้านล่างสเกิร์ตแบบนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเราทำการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับตัวเซ็นเซอร์ถอยเนี่ยเราไม่ได้เจาะเข้ากับตัวถังรถนะ เราเจาะเข้าตรงในส่วนของตัวสเกิร์ตนะครับตัวชุดสเกิร์ตรอบคัน เราไม่อยากเจาะเข้าตรงตัวถังรถนะเพราะเดี๋ยวเสียรถนะครับตรงเนี้ยเวลาเราถอดสเกิร์ตถอดอะไรมาครับในอนาคตถ้าเกิดกรณีลูกค้าจะขายต่อหรืออะไรเนี่ยตัวรถก็ยังเป็นตัวรถ standard เดิมๆนะครับไม่ได้มีการตัดต่อตัวถังไม่มีการเจาะอะไรนะแต่ว่าดีครับ จุดถัดมาครับจะเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้าที่แตงแถมให้กับลูกค้าเนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะครับของรถรุ่น Xpander ทำงานเปิดปิดได้สามระบบครับหนึ่งกดจากรีโมท นะครับสองกดจากประตูนะครับหรือสามเป็นเตะเปิดนะครับแบบไม่ต้องใช้สัมผัสเลยนะครับเดี๋ยวแตงลองเตะให้ดูเวลาเตะก็เตะง่ายๆนะครับแค่เดินมาเตะหนึ่งครั้ง ประตูฝาท้ายก็จะเปิดแบบนี้นะครับ หรือถ้าเราเดินออกไปเอ๊ะเราขี้เกียจเตะนะครับเรา ก็แค่ง่ายๆครับกดค้างที่กุญแจไว้แบบนี้ประตูก็ทำการปิดลงมาเองครับใช้งานง่ายครับผม และอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราได้ทำการติดตั้งเพิ่มเข้าไปจะเป็นในส่วนของถาดวางของท้ายรถแบบนี้นะครับ เวลาเราถือของถืออะไรมาเราสามารถวางลงในตรงตำแหน่งถาดท้ายตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเปิดในตำแหน่งเบาะนะครับเบาะแถวหลังนะครับแสดงว่าดีครับผม เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันต่อครับว่ารถคันนี้มีอะไรอยู่บ้างไปดูกันเลยครับ มาถึงในส่วนของห้องโดยสารนะครับรถคันนี้ได้ทำการติดตั้งนะครับเป็นแบบจอ Android นะครับผมตัวจอ Android ตัวนี้ก็เป็นตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับลูกค้าหลายท่านยังไม่รู้แตงขออนุญาตอธิบายในคลิปนี้เลยนะครับว่าตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยนอกจากช่วยในเรื่องของการเข้าจอดนะครับยังเป็นตัวกล้องบันทึกภาพเหตุการณ์รอบคันได้ด้วยนะเช่นเวลาเกิดอุบัติเหตุด้านหน้าครับก็จะเรียกกล้องจากด้านหน้ามาเกิดโดนชนท้ายด้านหลังเราสามารถเรียกภาพเหตุการณ์จากด้านหลังมาหรือแม้แต่เราโดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวที่กระจกมองข้างเราสามารถเรียกภาพเหตุการณ์ที่กล้องแต่ตัวที่อยู่ข้างกระจกได้นะครับผม ตัวภาพเหตุการณ์เนี่ยจะถูกบันทึกไว้นะครับแต่ว่าเราต้องหาตัว Memory Card หรือเป็นตัว ยู เอส บี นะครับมาเสียบไว้ตัวภาพเหตุการณ์จะถูกย้ายไปอยู่ในตัว ยู เอส บี เหล่านี้เมื่อเกิดอุบัติเหตุครับเราสามารถถอดเอาตัว ยู เอส บี เนี่ยเข้ามาต่อกับคอมหรือต่อกับอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อสามารถดึงภาพเหตุการณ์นั้นออกมาได้นั่นเองครับผมอันนี้แต่ว่าเป็นประโยชน์ของตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาที่ดีมากๆเลยครับ จุดถัดมานะครับที่แตงได้ทำการติดตั้งเพิ่มเข้าไปจะเป็นในส่วนของตัว ยู เอส บี Fast Charge นะครับติดตั้งให้แบบนี้เลยตัว ยู เอส บี Fast Charge ก็เผื่อกรณีเสียบต่อชาร์จโทรศัพท์นะครับก็จะชาร์จเร็วกว่าไฟรถทั่วไปนะครับผมใช้งานได้ดีมีประโยชน์มากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับว่าด้านหลังติดตั้งอะไรอยู่นะครับไปดูกันเลยครับ มาถึงในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะครับนอกเหนือจากแอร์เพดานนะครับที่มีในส่วนด้านบนตรงนี้นะสำหรับผู้โดยสารตอนสองและตอนสามแต่ได้ทำการติดตั้งนะครับตัวจอเพดานนะครับขนาดสิบนิ้วนะครับแบบนี้เลยหน้าที่ของจอเพดานเนี่ยไม่ได้เล่นแยกจากจอหน้านะคือต้องทำงานร่วมกับจอหน้าครับตัวจอหน้าอาจจะเป็นคนเปิดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Youtube Netflix ดูหนังอะไรก็แล้วแต่นะครับเราสามารถดูภาพไปกับจอหน้าได้นะครับโดยภาพตัวนี้จะบอกที่จอเพดานด้านหลัง ประโยชน์ของมันคือเผื่อมีผู้โดยสารตอนหลังทั้งตอน สอง และตอน สาม นะครับ จะได้ดูตรงจอเพดานเนี่ยซึ่งเป็นจอใหญ่กว่าเห็นได้ชัดเจนมากกว่านะครับผมแต่ว่าต้องให้คนจอหน้าเป็นคนเปิดนะครับ ติดตั้งด้วยกันอย่างเงี้ยครับใช้งานง่ายกรณีมีคนเดินทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นมีลูกหรือมีเพื่อนอะไรร่วมโดยสารไปด้วยกันเนี่ยสามารถดูภาพจากจอตัวนี้ไปด้วยกันได้เลยครับแสดงว่าดีครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถ Mitsubishi Xpander จี ที สีดำที่ตกแต่งสไตล์แบบนี้นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นสำหรับรถ Xpander จี ที นะครับมาพร้อมกับแพ็กเกจฟรีค่าบำรุงรักษา ห้า ปีนะครับ รวมถึงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศนะครับ พวกนี้ฟรีหมดเลยนะ ตลอดระยะเวลา ห้า ปีแสนโลนะครับ เข้าศูนย์เนี่ยไม่มีเสียเงินเลยนะครับ เข้าฟรีทุกศูนย์ทั่วประเทศนะครับ พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปีนะครับ ตอนนี้แคมเปญดอกเบี้ยดาวน์เริ่มต้นนะครับ แต่งได้แบบนี้เลยเพียงแค่ สองหมื่นแปดพัน บาท หรือถ้าเกิดเราดาวน์เยอะดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้นะครับต่ำสุดนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถแอดไลน์นะครับเพื่อมาทักสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะ ทักแตงมาที่ ไลน์ ไอ ดี ที เอ เอ็น วี เอ จุด เอส นะครับเดี๋ยวย้ำอีกรอบนะ ที เอ เอ็น วี เอ จุด เอส ด้านล่างนี้นะครับหรือติดต่อสายตรงโทรมาถามได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หรือฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง Facebook Fanpage นะครับรับจองรถ Mitsubishi เงื่อนไขดีที่สุดนะครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวกันอีกไปแล้วครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.